3 เดือนต่อมา ไร่องุ่นของพวกเธอไปได้ดีเลยทีเดียว กับบ้านพักที่ติดธรรมชาติอย่างแท้จริง ขอบคุณนะคะที่ทำให้ฝันฉันเป็นจริง ฉันอยากทำแบบนี้มาตั้งนานแล้ว อะไรที่ทำให้คุณมีความสุข ฉันทำได้ทุกอย่าง ในระหว่างที่เธอกำลังเดินชมผลงานของเธอ เจ้านายครับ มีคนมาหาครับ เขาบอกไหมว่าชื่ออะไร ไม่ได้บอกครับ เดี๋ยวไพลินไปดูให้นะ เดี๋ยวฉันไปเอง คุณรออยู่ที่นี่นะ ค่ะ เมื่ออิงฟ้าไปถึง ก็เห็นเธอยืนหันหลังอยู่ที่โรงหมักไวน์ มีธุระอะไรกับฉันคะ ไม่เจอกันนานเลยนะอิงฟ้า แกมาทำอะไรที่นี่อะตอม ช่วยพูดกับลูกค้าดีๆได้ไหมคะ ลูกค้าแบบแกฉันไม่ต้อนรับ เรื่องมันก็นานแล้วนะ แกยังไม่ลืมอีกหรอ ไม่มีใครลืมเรื่องแบบนี้ได้หรอกนะ คราวนี้ต้องการอะไรล่ะ ไม่ได้ต้องการอะไร แค่จะมาช่วยอุดหนุนเพื่อนนะ เลิกทำตัวแบบนี้เถอะ คนเขาดูออก ชีวิตแกคงว่างมากเลยนะ ถึงคิดทำอะไรพวกนี้ได้ อะไรกัน ฉันแค่มาอุดหนุนแค่นี้ แกคิดไปถึงไหนเนี่ย ไม่อยากขายก็ไม่เป็นไร แค่อยากบอกให้รู้ไว้นะ ว่าฉันก็ทำกิจการนี้อยู่เหมือนกัน ทำมานานมากกว่าแก ขอให้ขายดีแล้วกันนะ เธอสะบัดบ๊อบและเดินจากไป อะไรของมัน ต้องการอะไรกันแน่ ใครเหรอครับเจ้านาย เพื่อนเก่านะ ถ้าเขามาที่นี่อีกไม่ต้องต้อนรับมันแล้วไล่มันซะ ครับเจ้านาย ใครมาเหรอคุณ หน้าบูดมาเชียว ก็ยายอะตอมนะสิ เขามาทำไมล่ะคะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่คงไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ ฉันบอกกับคนงานไว้แล้วว่าห้ามต้อนรับเธอ ดีแล้วค่ะ คุณก็เลิกทำหน้ามุ้ยได้แล้ว ค่ะ หลายวันต่อมา ในขณะที่อิงฟ้ากำลังไปดูสวน ก็มีคนงานเข้ามาหาเธอ เจ้านายครับ พักนี้เริ่มมีคนแปลกๆป้วนเปี้ยนแถวไร่เรา จำหน้ามันได้หรือเปล่า มืดมากเลยครับ ผมมองเห็นหน้าไม่ชัด งั้นฝากบอกคนอื่นๆให้ช่วยกันดูด้วยล่ะ มีเรื่องไม่ดีขึ้นมาจะแย่ ครับเจ้านาย ใครกันนะ ฝีมือยายอะตอมหรือเปล่า เธอคิดและไปดูสวนต่อ1 เดือนต่อมา ในระหว่างที่คนงานพักทานข้าวกลางวัน จู่ๆก็มีคนอาเจียนและท้องเสีย ราวกับถูกวางยา อิงฟ้าจึงสั่งให้ทุกคนหยุดทานและนำตัวส่งโรงพยาบาล ส่วนตัวเธอเองก็ไปดูที่อาหาร และให้คนมาตรวจสอบ ผลสรุปว่าคือการวางยา ซึ่งเธอก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าเป็นใคร คุณ เราติดกล้องวงจรไว้ทั่วไร่แล้วนี่ นั่นสิ ลืมไปเลย ทันทีที่เธอพูด คนงานคนหนึ่งก็มีท่าทีตกใจจนมีพิรุธ อิงฟ้าไม่รอช้าจึงรีบเข้าไป เธอเป็นคนทำใช่ไหม เปล่านะคะ ถ้าเธอไม่ได้ทำ ทำไมต้องมีท่าทีร้อนรน ก็ตกใจที่ทุกคนเป็นแบบนี้ไงคะ เมื่อได้ยินคำตอบ อิงฟ้าจึงจ้องตาเขม็ง ฉันไม่เชื่อ อิงฟ้าเอ่ย และสั่งให้คนงานที่ไม่เป็นอะไรคุมเธอเอาไว้ เดี๋ยวได้รู้กัน อิงฟ้าและไพลินไปดูกล้องวงจรปิด และได้รู้ว่าเธอคนนั้นทำจริงๆ ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ เธอก็อยู่กับพวกเราตั้งแต่เริ่มต้น ขอโทษนะคะ ขอโทษจริงๆ ฉันร้อนเงินมากเลย แล้วใครสั่งให้เธอทำ มีผู้หญิงคนหนึ่งสั่งให้ฉันทำ ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะ แต่ที่เธอทำมันผิด ไปรับความผิดที่ตารางซะ อย่านะคะ ฉันผิดไปแล้ว ฉันแค่อยากได้เงินไปจ่ายค่าเทอมลูกจริงๆ แต่ที่เธอทำมันไม่ถูกต้อง ถ้างั้น ฝากดูลูกได้ไหมคะ ลูกฉันไม่รู้เรื่อง ได้ ขอบคุณนะคะ เธอจึงถูกคุมตัวไป ส่วนลูกของเธอให้คนงานคนหนึ่งดูแล ณ ห้องนอน ทำไมอะตอมต้องทำแบบนี้กับพวกเราด้วยคะ ไพลินเอ่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เดิมที เมื่อก่อนเธอก็ชอบใส่ร้ายฉันต่างๆนานา บทจะดีก็ดีใจหาย บทจะร้ายก็ร้ายเกินคน ฉันไม่เคยเข้าใจเขาเลยจริงๆ1 สัปดาห์ต่อมา อิงฟ้าได้ประกันตัวคนที่ทำความผิดในวันนั้น และเรียกทุกคนมาประชุมกันพร้อมหน้า เอาล่ะทุกคน วันนี้ฉันจะแจ้งให้ทุกคนทราบ ให้ทุกคนจำบทเรียนคนนี้เอาไว้ และอย่าทำอะไรไม่ดีแบบนี้อีก ถ้ามีอะไรปรึกษาฉันได้ทุกเรื่อง ฉันสามารถช่วยพวกคุณได้ ทุกคนก็เหมือนครอบครัวของฉัน ครับเจ้านาย ส่วนเธอก็จำเป็นบทเรียนไว้ซะ ขอบคุณค่ะ ฉันสัญญาว่าจะไม่ทำอีกแล้ว อิงฟ้าพยักหน้าและให้ทุกคนกลับไปพักผ่อน ที่เรื่องนี้คลี่คลายได้ง่าย เพราะอิงฟ้านั้นแอบตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้ เธอติดตั้งตั้งแต่วันที่คนงานเข้ามาแจ้ง โดยไม่ให้คนภายในไร่รู้ เมื่ออิงฟ้ารู้ว่าเป็นฝีมืออะตอม เธอก็พาคนงานคนนั้นไปหาอะตอม อะตอมเห็นหน้าคนงานก็รู้สึกตกใจ ตกใจอะไรล่ะคะ นี่คนงานในไร่ฉันเอง อ๋อ ถึงว่าล่ะ ดูสกปรกเชียว ฉันว่าไม่นะ จิตใจเธอต่างหากที่สกปรก นี่แกว่าฉันเหรอ ฉันเป็นเพื่อนแกนะ เพื่อนกันเขาไม่ทำกันแบบนี้หรอก แกบอกมาตรงๆเถอะ ว่าแกต้องการอะไร นี่แกโง่หรืออะไรกันแน่ ก็เพราะแกเปิดกิจการแข่งกับฉันไง ทำให้ลูกค้าฉันหายไปเกินครึ่ง ที่ฉันทำกับแกมันยังน้อยไปด้วยซ้ำ ของดีมันก็ต้องมีคนต้องการเป็นเรื่องธรรมดา แกต่างหากที่เปิดมาตั้งนานแต่ไม่รู้จักแก้ไขปรับปรุง แกว่าฉันเหรอ ฉันแนะนำแนวทางให้ต่างหาก ถ้ายังทำแบบนี้อยู่กิจการแกไม่รุ่งหรอกนะ รุ่งสิ ถ้าไม่มีคนอย่างแก ถ้าแกยังไม่เลิกคิดแบบนี้ และยังรังควานฉันอยู่ ฉันจะส่งแกเข้าตาราง แกไม่กล้าทำหรอก ก็ลองดูสิ อิงฟ้าเอ่ยและตรงไปที่รถ ฉันจะเอาคืนแกให้ได้ คอยดู ณ ไร่ของอิงฟ้าและไพลิน อิงฟ้าเข้าไปหาไพลินที่ห้อง เป็นยังไงบ้างคุณ อะตอมคงไม่ปล่อยเราไปง่ายๆ เราต้องทำยังไง ช่วงนี้เขาคงไม่กล้าทำอะไรหรอกคุณ คุณไม่ต้องเครียดนะ อีกอย่างคนเฝ้าไร่ก็เฝ้าตลอดทั้งคืน แถมยังมีกล้องวงจรปิดติดไว้ทุกที่ ถ้ายังกล้าทำ ฉันจะไม่ปล่อยไว้แน่ ว่าแต่ คุณไปรู้จักกับคนแบบนี้ได้ยังไง ก็ไม่ได้อยากรู้จักหรอกนะ แต่เขาเสนอหน้าเอง เห็นเรามีท่าทีซื่อๆ เลยเข้าหาน่ะ แรกๆก็ดีนะ ช่วยเหลือทุกอย่าง พอนานเข้า เริ่มสั่งให้ทำนั่นทำนี่ ทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ ฉันตกอยู่ในสถานการณ์นั้นพักใหญ่ แล้วทำไมคุณถึงไม่ออกจากตรงนั้น ออกไม่ได้นะสิ ขู่จะฆ่าฉันด้วยซ้ำไป ฉันเลยต้องทนอยู่ในสถานการณ์นั้นจนได้มรดกจากพ่อ เลยมีอิทธิพล เพื่อนคนอื่นๆเลยเข้าหาและช่วยปกป้อง จนอะตอมไม่สามารถทำอะไรฉันได้ ตั้งแต่ตอนนั้นก็ไม่มีใครคบอะตอมอีกเลย